เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield 5 ไหนบอกว่าจะไม่กลับมาเล่นแล้วทำไมถึงกลับมา เหตุผลง่ายๆ คือคิดถึงอยากกลับมายิงอ่ะ ก็เลยกลับมาเล่นนะครับผมมาเรามาจัดกันดีกว่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะเล่นเป็นนี่เลยรถถังต่อต้านอากาศยานของกองทัพเยอรมัน ยิงทหารราบก็ได้ ยิงเครื่องบินก็ดีนะฮะและสำหรับการแต่งวันนี้ของเราเนี่ยก็เริ่มจากการหันป้อมไวก่อน จะได้แพนเป้าตามเครื่องบินทันนะครับ แล้วก็ต่อมาจะใส่ scope ใหม่ไหม หรือใส่ป้อมปืนใหม่เข้าไป ใส่ป้อมปืนใหม่เนี่ยจะเป็น 37มิลลิเมตรใช่ไหมล่ะ แต่ยิงแรงก็จริงครับ แต่มันยิงไม่สะใจอ่ะ เราเน้นความสะใจ เราก็ต้องใส่ 20มิลลิเมตรคูณ 4 4 กระบอกปืนยิงมันกว่าเยอะ โอเคครับ เราก็เลยอัพเป็น scope ปกตินะครับ scope เดิมๆเนี่ยมันมองแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมขัดตามากเลยก็เลยเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็อัพซ้ายต่อจะเป็นเรดาร์สำหรับมองเห็นพวกเครื่องบินนะครับ นี่เลย แล้วก็สุดท้ายครับเราจะอัพเป็นปืนไฟเผื่อมีทหารราบเนี่ยมาใกล้เราไงแล้วก็ยิงใส่พื้นให้มันไฟไหม้ให้มันติดไฟตาย ร้อนอะไรเงี้ยโอเค นี่คือการแต่งของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่าว่า gameplay เนี่ยเป็นยังไงนะครับ let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือด่านอัลซันเดอร์นั่นเอง เป็นด่านที่เครื่องบินเนี่ยบินกันวนเวียนเยอะสุดๆแล้วนะครับ ในบรรดาเกมนี้ผมว่านะ เอาละเราจะมาเอาเจ้ารถถังของเราเนี่ยสอยเครื่องบินกันดูซิว่าจะสอยได้กี่ลำนะครับสำหรับสงครามในวันนี้โอเค เกมเพิ่งจะเริ่มนี่หว่า โอ้สวย ก็สาธุครับ ขอให้อย่ามีแฮกเกอร์เลยแล้วกัน ไม่อยากเจอนะ เฮ้ยจุดนี้ผมว่ามาเป็นไง วิวมันดีเอ้ยทางขวามีเครื่องบิน แต่อยู่ไกลไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอไปกลางๆก็แล้วกันนะ เป็นจุดที่เราสามารถสอยได้แบบไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ มาแล้ว นั่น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 ฝ่ายเราเริ่มยิงเหรอ ถ้าฝ่ายเรายิงไปแล้วผมยิงช่วยเลยเอา มันอยู่ไกลไปกระสุนยิงย้อยๆตกๆนะครับ ไม่ถึง เดี๋ยวกลับไปช่วย มาแล้วบินมาหาเราด้วย องศามันดีจะจัด เอา <laughs> assist ซะอย่างนั้นน่ะ ตกก่อนเฉย ดีมากครับ อย่างน้อยเราก็ช่วยกันยิงนะ ลำแรกผ่านไปแล้วครับผม เดี๋ยวลำต่อไปไม่ต้องมีคนบินมาอีกชัวร์ เราก็แค่รอครับ รออยู่ในตำแหน่งที่มันดีๆเข้าไว้ ฝ่ายเขาไม่ค่อยมีใครเล่นเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย จริงๆด่านนี้เครื่องบินได้3 ถึง 4เลยมั้ง แต่ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นแค่ลำเดียวเองอะ จุดนี้แบบมันน่าแคมป์มาก ด้านหน้าครับ spot เจอรถถังด้วย ผมจะไปใกล้แล้วกัน ไปใกล้ๆนี่คือยิงพวกทหารราบนะครับ ฆ่าทั้งราบฆ่าทั้งเครื่องบินอะวันเนี้ย เหมาหมดอะหิวหิวหิวโหย มาแล้วเครื่องบินบินเยอะหน่อยนะด้านหน้าหนึ่งลำครับคุณผู้ชมฮะ อยู่ไกลๆเลย นี่ไงลำใกล้สุดมาแล้วถ้าลำนี้ยิงไม่ตกนะกด dislike รอได้เลย ปืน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 อุณหภูมิปืนขึ้นสูงสวยแล้ว <laughs> dislike แน่ไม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 ่ ตกลงมาซะ แล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> ลำแรกของเรา first blood for me มาแล้ววะเหยื่อลำใหม่บินเข้ามาหาอยากเข้าปากเสือกันเหรอมาเลย เอ้ย assist ไปว่ะมีใครบางอย่างยิงเรา จากไกลๆ เครื่องบินมาอีกหนึ่ง แท็กเจอแบบนี้มันน่ายิงมากเลยเนี่ย เอาเลยแล้วกันไกลขึ้นไกลขึ้นและไกลขึ้นมาเลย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 ทางนี้ทางนี้ ตุ้ม <laughs> โอเค คือด่านเนี้ยถ้ามีคนเล่นเครื่องบินนะมันก็มีให้เรายิงต่อเนื่องไงครับ ดูดิ วนไม่เป็นท่าเลย กระสุน550นัดครับเหลือๆเดี๋ยวรอหมดก่อนค่อยไปเติม ตำแหน่งในการยิงเราสวยมากครับ เครื่องบินข้าศึกนี่เรายิงจนสปอนไม่ทันแล้วเนี่ย ให้โอกาสกูได้เกิดบ้าง เกิดไม่ทันสโมกมาหลังว่าวะ เฮ้ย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  กระสุนไฟบรรจุไว้ เริ่มไม่โอเคแล้วแหละ ใช่เลยครับผมเจอคนเมื่อกี้หลังเราบนเนินหนึ่ง ขึ้นไฟ ไม่ตายเอาตายเลยครับเจอไฟเบิร์นเข้าไปสโมกแบบนี้ต้องมีคน วิ่งมาชัวร์ ขอแค่เราหาให้เจอ ไปไหนไม่ทราบได้ครับ เมื่อกี้เจอ2คนเลยนะ แต่ไม่เห็นแล้ว น่ากลัวมากอะถ้าเราฆ่าไม่ได้เขาฆ่าเราได้อะ ภาพอย่างเงี้ย แล้วก็จากจุดนี้ผมยังไม่เจอเครื่องบินข้าศึกเลยนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีใครเอ้าเจอละนี่ไปนู่นละ สักทีสักทีเจอสักที แต่อยู่ไกลนิดนึงนะเดี๋ยวเราเขาบินเข้าองศาในการยิงของเราก่อน รัศมีจะได้บึ้มบั้มเลย มาแล้ว เรียบร้อย คือใกล้ขนาดนี้ damage ก็เจ็บหนักๆดิ <laughs> ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะ ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บยิ่งกับบทเพลง เอาละ เช็คแผนที่ตอนนี้หลังเข้า บนหัวแล้วเหรอนั่นนั่นนั่น ดูนาง map ซ้ายล่างครับคุณผู้ชมฮะ มันจะบอกอยู่ว่าข้าศึกเนี่ยอยู่ในเรดาร์เราขนาดไหน เรียบร้อยตกอีกหนึ่งลำ <laughs> มาเรื่อยๆมาเลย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 ตุ้มแถวบ้านเรียกกระอักกระอ่วมอะครับผม <laughs> หลังเข้าหลังเข้า เมื่อกี้หนึ่งหลังหนึ่งลำนะจงตกลงมาจากฟากฟ้าสูงส่งของเจ้าซะ <laughs> เรียกว่าล่วงกันกราว <laughs> ล่วงกันกราวกระสุนจะหมดแล้วว่าต้องเติมก่อน แผนที่ จุด เอา supply ใกล้สุดอยู่ไหนวะเนี่ย มีปืนใหญ่อะไรบางอย่างยิงอัดมาหาเราด้วยคุณผู้ชม ผมต้องกลับไปหาจุดเติมแล้วว่ะถ้าอยากยืนยาวๆนะ พยายามมองฟ้าไว้ครับ main target เราคือพวกบรรดาเครื่องบินนะ ไอ้พวก second target หรือว่าเป้าหมายรองเนี่ยก็จะเป็นทหารราบแล้วกันนะครับ จุดเติมถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่กลางทุ่งด้วยนะครับกลางทุ่งมีการยิงกันหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนแสงปืนวิ่งวับๆผ่านไป ใช่เลยครับรถถังข้าศึกนั่นเอง อันนั้นเป็นชิบหายเชอร์แมนเข้า ถอยถอยเดี๋ยวผมกลับไปที่ สนามบินก่อนแล้วกันนะครับไปเอาเติม จุดใกล้สุดมีเชอร์แมนเข้าแล้วผมอยู่ไม่ได้ โอ้ความเหมือนเชอร์แมนจะเห็นเราแล้วนะเนี่ยกลับก่อนนะ ใช่ครับเชอร์แมนเห็นเรา ลาก่อนเชอร์แมน ข้าคงไม่อยู่ให้เองยิงข้าหรอกนะ หนีก่อนเลย โอ้ยต้นไม้เอามาขวางทางทำไมวะเนี่ยเชอร์แมนกำลังไล่เรามาด้วยมั้งตอนนี้ ไม่โอเคเลยว่ะ เริ่มจะไม่โอเคละ โดนล่าโดนล่าสงสัยไปยิงเขาไว้เยอะไงก็เลยแบบมึงโดนแน่ครั้งนี้กูจะมาล่า <laughs> น่าจะทำนองนี้ละมั้ง ใช่ครับนั่นไงคุณผู้ชม มันจะเอาเราจริงๆเนี่ย รถถังฝ่ายเราข้างทางขวาไทเกอร์หลังเข้าไทเกอร์ <laughs> มีไทเกอร์เราก็อุ่นใจครับ อย่างนั้นก็สู้ได้ บนฟ้าเครื่องบินข้าศึกไม่เห็นเลยนะ ผมอ้อมไปไกลเลยแล้วกันคุณผู้ชม แต่เสียดายตำแหน่งเราเมื่อกี้สวยมากเลยมันอยู่ที่บนไง มันให้เราเนี่ยเห็นข้าศึกโดยรอบนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะ360องศาก็ว่าได้ เครื่องบินมา เครื่องบินมาแบบนี้ ไม่น่ารอด <laughs> ไม่น่ารอดอ่ะ บินมาหาความตายแท้ๆเลย ไอเชอร์แมนนี่ยังระแวงเชอร์แมนอยู่เออนั่นไงชัดเจนเลยครับเชอร์แมนเข้าแล้ว โอ้ย resupply ซ่อนก่อน อย่ายิง resupply ข้านะเว้ยเชอร์แมน อย่าฉลาดให้มันมากนัก มึนๆหน่อยก็ดี ข้างบนครับ เชอร์แมนมันจะมาตามล่าหรือเปล่าวะเนี่ย ผมหนีก่อนแล้วกันไอ้ไทเกอร์ของเราไปไหนแล้ววะ เชอร์แมนมันหล่นลงมาแล้ววะคุณผู้ชม มันหล่นลงมาแล้ว smoke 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 เร็ว ระวังนะเพื่อน ผมต้องเอาตัวเองออกจากตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตด้านหน้ามีเครื่องบินครับ ไอ้เชอร์แมนเห็นว่ะ โหเอ้ย หนียาวๆถ้าเขาจะตามล่าเราเนี่ยเขาเสียเวลาไปนะครับ ถ้าเขาไม่ตามล่าเราก็โชคดีที่เขาไม่ตามมันเอง เราไม่สามารถยิงเขาเข้านะคุณผู้ชมครับ เห็นคือต้องหนีอย่างเดียวเลย นั่นไง เขาตามล่าเราแล้วว่ะ จะเอาให้ได้สินะ ข้างบนเครื่องบินครับ ตายตาย ตกไหมน่ะ ตกยากใช่ว่าจะไม่ตก เฮ้ย มันจะเอาให้ได้จริงว่ะผมอาจต้องยอมสละไปนะครับเพราะว่าไม่ไหวหรอกเอาจริง ไม่มีอาวุธอะไรไปสู้เขาได้เลยอ่ะ ไดไทเกอร์อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง ผมแอบซ่อมตรงนี้ได้ ซ่อมเพื่อให้ทีละขับเรากลับมาใช้ดีๆเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ดอกนี้วาบไปก็โอเค โอ้โหเพิ่งจะซ่อมเสร็จปะโถเอ้ย พังแน่ พังแน่โจ โอเค มันรู้ตำแหน่งเราอะ และเชอร์แมน smoke ถอยหลังไปครับพี่แกโดนฝ่ายเราตามมาหรือเปล่าน่ะ ผมขอซ่อมตัวเองก่อนเชอร์แมน เอาละ ถ้าตายก็โอเคเหมือนกันนะจะได้แบบไม่ต้องหนีให้เหนื่อย เอ้ยเครื่องบินเว้ยก่อนตายขอลากไปด้วยหนึ่งตัว <laughs> พากันไป ไอเชอร์แมนอยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือโอกาสหนีของเรา ป่าลาบป่าลาบ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อันตรายฮะ อาวุธเรายิงไม่เข้าเขาอ่ะเจอเขาคือเพชฌฆาตดีๆนี่เอง ไปไกลดีกว่า ข้างบนข้างบน ข้างบน โอ้ยเจ็บนะน่ะ17 damage นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไปเลยครับต่างคนต่างไปกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอกลับก่อน เครื่องบินฝ่ายเรานี่ smoke drop รัวๆขึ้นฝั่งแล้วโอกาสรอดมาแล้วโว้ยโอ้ย <laughs> คันที่2เราครับประเด็นก็คือไอเชอร์แมนคันเมื่อกี้นี่มันแบบจะเอาเราให้ได้อย่างเดียวเลยนะมันตามตั้งแต่กลางแบบยันขอบแบบอะตามเรื่อยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวอยู่แบบ safe ๆแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราคงจะแบบโดนมันหมายหัวแหละมั้ง มันก็เลยตามเราไม่เลิกเลยนะครับคงจะแค้นแหละ มันก็จะเป็นนักบินแหละครับแค้นเรา เล่นรถถังเลยดีกว่ามาตามล่ามึงอะไร <laughs> อารมณ์นั้นน่ะผมว่า และไอ้ไทเกอร์ฝ่ายเรานี่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยครับเชอร์แมนข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เครื่องบินอยู่ไหนหมดวะเผยโฉมเดี๋ยวนี้ ต้องหลบเชอร์แมนไว้เจอแล้วนู่นนู่นนู่นมาทางนี้ด้วย เปิดฉาก เปิดฉาก <laughs> เปิดฉาก <laughs> นางสารคือพวกจะไม่หลบซ้ายขวาหน้าหลังเลยเหรอบินตรงๆฝ่าดวงกระสุนนี่มันจะแบบในหนังเพิร์ลฮาร์เบอร์กันไปแล้วนะ หนังสงครามโลกอะไรเงี้ย เกินไปบางทีพี่ หลังเราว่างอยู่ใช่ไหมไม่มีใครนะในเรดาร์บอกว่า ไม่เจอข้าศึกในหน้าปัดเราเลยนะครับอุ้ยอุ้ย เจอแล้ว โอ้โหพวกชนเลยอะ <laughs> ใจได้เหรอเพื่อน ใจยังได้มาก ปรบมือให้ครับ มันยิง missile มาใส่เราไงประเด็นแล้วแบบโดนอยู่ดอกเดียวละมั้ง ซ่อมกันเลยซ่อม มีคนยิงตอดเรามาครับด้านหน้านู้นเจอแล้วหนึ่งลำ เดี๋ยวรอบินเข้าองศาเราก่อนนะยิงไม่เลี้ยงเลย องศาบิน มันอยู่ไกลไปผมยิงบ่อยๆมันจะเป็นเป้าอะสิ ไม่อยากเปิดจุดมากนะครับเดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้เชอร์แมนจะเห็นเราไง แต่ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวละอัวไม่ไหวละ อัวก็อยากยิงเหมือนกันนะสภาพนี้ มาทางนี้เพื่อนซูก้า ตามแสงปืนมาเลย วิธีกระสุนว่าไง มันไกลไปอะครับ แล้วบินจุบนี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยข้างหน้าครับ ไปลายนู้นตรงนั้นมันไกลไปนะเอาจริง ยิงแล้วไม่ค่อยถึงอ่ะเดี๋ยวผมต้องลงไปก่อน มี spot เจอใช่ไหมทางซ้ายมือครับ แล้ว นะ ภาวนาว่าจะให้เชอร์แมนเนี่ยมันเห็นกระสุนเราแล้วกัน แต่เห็นปุ๊บอาจจะมาหาเราได้ไงประเด็น มองหลังไว้เผื่อมีใครมาอีก จุด B จุดนี้อยู่ยาวๆได้ โอ้ระวังนะว่า BF 109ที่ฐานจุด A เหมือนจะมีข้าศึกเนี่ยไปยึดและได้ปตอไปนะครับ พี่แกแคมป์เลยอะ แคมป์นี้ก็น่ากลัวนะเนี่ย หลังว่างเจอหนึ่งลำแล้ว มาลายนี้ด้วยสวย ตูม เรียบร้อยโอ้โหวันนี้ได้หลายลำเลย <laughs> สะใจจัดๆคือเล่นวาเลนไทน์ AA ว่าได้ยิงเยอะแล้วนะ เล่น Wirbelwind เนี่ยมันกว่าเยอะเลยคุณผู้ชม เสียงปืนกันแน่นกว่าด้วยบรุงอะไรเงี้ย สะใจโคตรๆผมไม่อยากจะไปทหารราบด้านขวามือครับ มันเห็นเรา เอาไฟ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 หน่อยไฟหน่อย burn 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 เอ้ย พื้นที่ถูกเผาแล้วนะเพื่อน เขาจะสู้กับรถถังวะ เป็นทหารราบที่ห้าวหน้าดูเลย ห้าวมากๆผมอยากจะไปจุด A นะครับเพราะว่าจุด A เนี่ยมันเป็นสนามบินข้าศึกไงข้าศึกถ้ามันเกิดตรงจุด A เนี่ยมันจะต้องบินขึ้นจากลานบินนะครับ เราสามารถไปดักได้ แต่ถ้าเราดักเนี่ยเราก็เสียเป้าหมายหลักที่เป็นบริเวณจุดทางนู้นไปนะครับไปถึงเกิดตรงจุด E เขาอะ ซึ่งข้าศึกเนี่ยน่าจะออกมาจากจุดนั้นเยอะกว่าจุด A นะ เอาเป็นว่าต้องเลือกครับผมขอเลือกบริเวณจุด E ก็แล้วกันเมื่อกี้หนึ่งลำด้านหน้าเรา ผมเจอละ บินลายนี้ด้วยเตรียมตัวเสียวซาบซ่านสถานสวงได้เลย เฮ้ยเหมือนมันจะรอด ไม่รอดแล้วข้าล็อกอยู่ เรียบร้อยโอ้โหสองศพครับบนเครื่องบินลำนั้น <laughs> มาอีกหนึ่งเหรอ P51 ใช่ไหม เลี้ยวมานี่เลี้ยวมาดิถ้าเลี้ยวมาเนี่ยจะยิงไม่เลี้ยงเลยคอยดู โอ้ยบินผ่านหัวแบบนี้มันหยามกันชัดๆนี่แหละไอ้บินโซนเนี้ยผมว่ามันต้องมาจากจุด A ชัวร์มั่นใจอ่ะมันต้องมาจากจุดนั้นแหละแล้วลำนั้นจะบินไปไหนวะนะ <laughs> ไกลไปเปล่า ผลล่มเหรอไม่ใช่ครับมีการเรียก supply drop ลงมา โอเคโอเค หลังเข้าบอกว่าหลังเข้าเฮ้ยจะจิ้ม <laughs> พวกจะจิ้มเฉยเสียงจิบจับจิบจับจิบจับมาเลยอะ มาแล้วบินลายนี้ด้วย ถ้ายิงลำนี้ไม่ตกเนี่ยก็ไม่ต้องมาเรียกผมว่า Ringingz ไม่น่ารอดแล้ว อ๋อ <laughs> เฮ้ย อุ้ยบวกเลยเหรอ นี่มันนักบินญี่ปุ่นชัดๆเลยเนี่ยสภาพเนี้ย <laughs> คือผมยิงตอนที่เขาชนเราพอดีแล้วเขาตายผมได้คิวเฉยเลย นี่แหละคนจริง มีเสียง ไข่วะเนี่ย อะไรวะ คนเดิมวะเนี่ยพยายาม จะฆ่าเรา ด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมต้องซ่อมตัวเองก่อน ยุทธศาสตร์จุดนี้โคตรดีอะยุทธศาสตร์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเกมเนี้ย <laughs> โอเค เอาจริงเล่นไปเล่นมาเนี่ยอัพเรดาร์มาไม่ค่อยได้มองเลยครับ เฮ้ย บินอะไรวะน่ะ โอ้โหบินได้แบบว่าโคตรทิ้งดิ่งอะ สตูก้าเวอร์ชันอเมริกัน <laughs> เนี่ยมันคือมากเลย ผ่านอีกแล้ว โอ้ย ถ้าไม่พังไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับไปพังที่ฐานบินด้วย <laughs> ล่วงเสร็จปุ๊บซ่อมต่อเลย <laughs> ข้างหน้า มานี่นี่ว่ะลายนี้เลย ลายนี้ โอ้ยโอเคพังก่อนแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ ใครตอดอ้ววะ อย่าให้เห็นตัวนะ มันยิงมาจากนู่นเหรอ ได้แค่2นัดหรอมั้งเจอคนแล้วครับขยับอยู่ ซ่อมเสร็จพอดี อุ้ยเครื่องบินชนอีกแล้วมึงเป็นอะไรของมึง <laughs> ไอตัวเดิมเลยที่มันชนเราเมื่อกี้นี่แหละมันอีกแล้วฮะ อะไรของมันวะเนี่ย มันต้องกล้าขนาดไหนวะ ยังดูหนังมิดเวย์มากไปนะเพื่อน บางทีอะ เกมเราใกล้จะเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว นั่นนะ <laughs> คือ ชอมใจอ่ะผมปรบมือให้แล้วกันนะครับเห็นว่าคุณหลายรอบแล้วไง คือเขาจะเอาเราให้ได้อ่ะ มาทั้งเครื่องบินมาทั้งระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็ปรบมือให้ในความพยายามแล้วกันนะครับ คุณสุดยอดเลย แล้วก็เกมนี้เราเป็นฝ่ายชนะไปนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห จีจีครับผมโอเคคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือรถถังต่อต้านอากาศยานของกองทัพเยอรมันนะครับปืน4กระบอกยิงรัวมันจัดๆเลยนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นครับเจอนักบินห้าวหาญของกองทัพอากาศอเมริกาเนี่ยยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยบินชนอย่างเดียวสุดยอดครับเกมในวันนี้โอเคครับก็ถ้าชอบในเกม Battlefield 5 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield 5 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม